สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกันกับปูเป้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับหัวข้อที่จะพูดถึงในวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับส่วนผสมกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีอยู่ในผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่เราใช้กันนี่แหละ แต่ไม่ค่อยได้ยินใครพูดถึงกันเท่าไหร่นั่นก็คือ Amino Acid หรือกรดอะมิโนนั่นเองนะครับ เจ้ากรดอะมิโนเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะครับกับสิ่งมีชีวิตเรียกว่าทุกชนิดเลยก็ว่าได้เพราะมันเป็นหน่วยย่อยนะครับเป็นโครงสร้างพื้นฐานของโปรตีนนะครับผมเซลล์ของเราก็คือโปรตีนผิวของเราก็คือโปรตีนร่างกายของเราเนี่ยนะครับโปรตีนทั้งนั้นเลย เจ้ากรดอะมิโนเนี่ยนะครับแต่เดิมเนี่ยเราจะเข้าใจว่ามีกรดอะมิโนที่สร้างโดยธรรมชาตินะครับอยู่ 20 ชนิดจนกระทั่งนะครับปี 1986 เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ค้นพบนะครับกรดอะมิโนตัวใหม่เป็นตัวที่ 21 นะครับแล้วในปี 2002 นะครับเทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้นก็ค้นพบกรดอะมิโนนะครับตัวที่ 22 ขึ้นมาเราก็ยังค้นหากันต่อไปนะครับว่ามันจะมีกรดอะมิโนที่สร้างโดยธรรมชาติตัวที่ 23 24 ต่อหรือเปล่านะครับอันนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแต่ปัจจุบันนะครับมีทั้งหมด 22 ชนิดแล้วก็ 8 ในนั้นนะครับเป็น essential amino acid หรือเป็นกรดอะมิโนจำเป็นนะครับที่ร่างกายไม่สามารถที่จะสังเคราะห์ขึ้นมาได้เองนะครับผมต้องได้รับจากอาหารที่เรากินเท่านั้นนะครับส่วนผสมของกรดอะมิโนนะครับที่อยู่ในผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเวลาเราทาลงไปนะครับแต่ละชนิดก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นเจ้า polyglutamic acid เนี่ยตัวนี้เป็น moisturizer ให้กับผิวได้อย่างดีเลยนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษในการที่จะโอบอุ้มนะครับเก็บกักความชุ่มชื้นได้มากกว่าน้ำหนักตัวถึง 5,000 เท่าเลยทีเดียวกรดอะมิโนที่ชื่อว่าซีรีนนะครับก็เป็นหนึ่งในกรดอะมิโนที่มีอยู่มากที่สุดในผิวของเราตามธรรมชาตินะครับผมตัวนี้เป็นหนึ่งใน natural moisturizing factor นะครับหรือเป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวตามธรรมชาติยังมีคุณสมบัติในการเป็น antioxidant นะครับแล้วก็ยังมีคุณสมบัติข้างเคียงนะครับที่เหมือนกับกรดอะมิโนอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า trimethylglycine นะครับเป็นตัวที่จะไปกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ตัวหนึ่งนะครับที่เรียกว่าทริปซินในการที่จะไปตัดเจ้าเดสโมโซมนะครับหรือเป็นกาวที่ยึดเกี่ยวเซลล์ผิวของเราเนี่ยนะครับให้หลุดออกเสริมกระบวนการผลัดเซลล์ผิวตามธรรมชาตินะครับอาร์จินีนเป็นกรดอะมิโนอีกหนึ่งชนิดที่น่าสนใจนะครับเพราะนอกจากจะมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระนะครับผมปกป้องคอลลาเจนนะครับจากการถูกทำร้ายทำให้คอลลาเจนเนี่ยมีความแข็งแรงและก็ยืดหยุ่นได้นานขึ้นนะครับมันก็ยังมีคุณสมบัติในการ stimulate wound healing หรือทำให้แผลเนี่ยสมานเร็วขึ้นด้วยเช่นกันนะครับผมกรดอะมิโนอีกหนึ่งชนิดที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับก็คือเจ้าไฮดรอกซีโพลีนเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในสารประกอบหรือสารตั้งต้นของคอลลาเจนนะครับที่อยู่ภายในผิวของเรานั่นเอง แล้วก็การที่แผลของเราเนี่ยนะครับผิวของเราจะมีการเยียวยารักษาตัวเองเนี่ยช้าหรือเร็วแค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของไฮดรอกซีโพลีนภายในผิวด้วยเช่นกันเนี่ยนะครับ เพียงแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยการทาเจ้ากรดอะมิโนตัวนี้เนี่ยลงไปบนผิวแล้วจะไปเร่งการเยียวยาแผลหรือจะไปเสริมปริมาณคอลลาเจนภายในผิวได้หรือเปล่าเนี่ยยังต้องมีการศึกษากันต่อไปในอนาคตนะครับ
Standing by and waiting at your back door all this time.
จากข้อมูลที่ให้ไปทั้งหมดนี้ปูเป้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าจะทำให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นว่าส่วนผสมของกรดอะมิโนที่อยู่ในผลิตภัณฑ์บำรุงผิว มีประโยชน์หรือมีคุณสมบัติที่ดีอย่างไรกับผิวของเราบ้างสำหรับคราวหน้านะครับจะมีหัวข้อที่น่าสนใจอะไรต่อไปเนี่ยก็ต้องคอยติดตามกันที่นี่เช่นเคยที่ IPSA Thailand Fanpage ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
You belong with me.